มาเบิกอะไหล่กันดีกว่าค่ะ พี่ๆสามารถเบิกอะไหล่ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะคะ ซึ่งมีอยู่ สาม วิธีนะคะ ก็คือวิธีแรกก็คือเบิกจากงานซ่อมนะคะ เวลาพี่ๆแจ้งซ่อมเข้าไปเนี่ยก็สามารถเบิกอะไหล่จากการเปิดงานได้เลยนะคะ หรือวิธีที่สองก็คือเบิกจากงาน พี เอ็ม นะคะ พี่ๆทำ พี เอ็ม ก็สามารถที่จะไปเบิกอะไหล่จากหน้า พี เอ็ม ได้นะคะ แล้ววิธีที่สามของเรานะคะ ก็คือเราสามารถเบิกตรงผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยววันนี้ปอจะมาสอนวิธีการเบิกตรงนะคะ พี่ๆไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ ไปที่ระบบอะไหล่ของเรานะคะ แล้วก็เมนูจัดสต็อกอะไหล่นะคะ นี่ก็จะเห็นอะไหล่ของพี่ๆทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งราคาทั้งรูปทั้งยอดคงเหลือนะคะ ของอะไหล่ให้พี่ๆเลือกนะคะ ถ้าพี่ๆจะเลือกอะไหล่ก็กดเพิ่มลงในตะกร้าได้เลย กรอกจำนวนชิ้นได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มลงในตะกร้า กดถัดไปนะคะ เหตุผลในการเบิกนะพี่ๆก็สามารถเลือกเหตุผลหรือว่าจะกรอกเหตุผลเองเลยก็ได้นะคะ ก็ใช้ในงานทั่วไป เสร็จแล้วนะคะ ก็กดยืนยัน แค่นี้นะคะ ก็บันทึกข้อมูลสำเร็จแล้ว หรือว่าถ้ามีการอนุมัติก็จะมีการอนุมัติจากทางฝั่งวิศวกรหรือทางสโตร์ก่อนนะคะ แล้วพี่ๆก็จะสามารถเข้าไปรับอะไหล่ที่หน้าคลังได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้ก็เบิกอะไหล่ได้แล้วค่ะ